การไม่รู้อริยสัตว์มืดยิ่งกว่าโลกันตริกะพิขูทั้งหลายโลกันตริกะมีแต่ความทุกข์มืดคลุ้มมัวเป็นหมอกสัตว์ในโลกันตริกะนั้นไม่ได้รับรัศมีพระจันทร์และพระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอนุภาพมากอย่างนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความมืดนั้นมากความมืดนั้นมากแท้ ความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและน่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่หรือพิกุทั้งหลายความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและน่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและน่ากลัวกว่าความมืดนี้เป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายก็สมณะหรือพราม์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกขนี้ทุกขะสมุทัยนี้ทุกขะนิโรธนี้ทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมยินดีในสังขารทั้งหลายซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรความทุกข์ความโทมนัสและความคับแขนใจครั้นยินดีแล้วย่อมปรุงแต่ง ร้นปรุงแต่งแล้วย่อมตกไปสู่ความมืดคือความเกิดบ้างความแก่บ้างความตายบ้างความโศกบ้างความร่ำไรบ้างความทุกบ้างความโทมนัสและความคับแขนใจบ้างเรากล่าวว่าสมณะหรือพรามเหล่านั้นย่อมไม่พ้นไปจากความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรความทุก ความโทมนัสและความคับแขนใจย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ทิขุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึง่งย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกนี้ทุกขาสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทาสมณะหรือพราหม์เหล่านั้นย่อมไม่ยินดีในสังขารทั้งหลายซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิด ความแก่ความตายความโศกความร่ำไรความทุกข์ความโทมนัสและความคับแคนใจครั้นไม่ยินดีแล้วย่อมไม่ปรุงแต่งครั้นไม่ปรุงแต่งแล้วย่อมไม่ตกไปสู่ความมืดคือความเกิดบ้างความแก่บ้างความตายบ้างความโศกบ้างความร่ำไรบ้างความทุกข์บ้าง ความโทมนัสและความขับแขนใจบ้างเรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมพ้นไปจากความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรความทุกข์ความโทมนัสและความขับแขนใจย่อมพ้นไปจากความทุกข์ภิขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความจริงว่านี้ทุก นี้ทุกขะสมุทยัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทา